SPG_Thailand ฝากพี่น้องชาวเกมช่วยกดคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง Subscribe และอีกหนึ่งแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ
ผมไม่มาหลับอะไร มีน้ำตาล ยุ่งหรอก มึง
เป็นไม่ใช่หรอ
มึงมึงไม่ไม่ไม่แค่อารมณ์น้ำตาลอย่างเดียวอ่ะ เออ
ก็กินตามเนี่ยพอกาแฟปุ๊บก็อาหารหวานตามเลย
กลัวไปใกล้ๆแล้วไอ้นี่เนาะ ต้องกลัวแต่ขี่รถไปหา
ระวังเจ็ตด้วยนะเจ๊ เอาเกราะไปครับเจ๊
อย่ายิงหลายนัดมาก
SPG_Thailand ฝากพี่น้องชาวเกมช่วยกดคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง Subscribe และอีกหนึ่งแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ